สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระราม 5 นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ Fortuner ปี 2019 นะครับผม ตัว 2.4V นะครับ อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner GR Sport แบบเต็มระบบนะฮะ มาในสีดำ 218 นะครับผม ตัวนี้เป็นกันชนอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้นะครับผม พร้อมกับชุดไฟงาน OEM เต็มระบบนะครับ ได้ความสวยงามสปอร์ต fitting ได้อย่างลงตัวและก็เข้ารูปมากๆเลยนะครับผม ตัวไฟหน้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับก้างปลาแบบ Daytime Running Light นะครับ พร้อมชุดสายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ทั้งด้านหลังคิ้วล้อมือเปิดนะครับผมสปอยเลอร์มีให้แบบครบๆเลยสำหรับชุดนี้นะครับ จากปี 2019 มาเป็น GR Sport ตัวนี้ได้ความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับผม ท่านใดมี Fortuner ตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ